ในขณะเดียวกันก็จะมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มป่วนเมืองนะครับที่พยายามจะก่อเหตุท้าทายการประกาศเคอร์ฟิวของรัฐบาลโดยที่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาได้เกิดเหตุคนร้ายยิงปืนเข้าใส่ธนาคารกรุงเทพที่ตั้งอยู่ภายในซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ในขณะที่มีการประกาศเคอร์ฟิวครับ สภาพที่เห็นนะครับเป็นภาพความเสียหายของกระจกด้านหน้าธนาคารกรุงเทพสาขาถนนนาควิวาทนาคนิวาสนะครับที่ตั้งอยู่ภายในซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ที่ถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่จนกระจกแตกละเอียดหนึ่งบานส่วนอีกสองบานนั้นพบรอยกระสุนยิงทะลุนอกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามสอง มม.ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ โดยที่ตำรวจสน.โชคชัยคาดว่าคนร้ายน่าจะลงมือก่อเหตุหลังเที่ยงคืน เนื่องจากมีประชาชนที่พักอาศัยอยู่ใกล้เคียงได้ยินเสียงดังคล้ายกับปืนขึ้นในช่วงเวลานั้นแต่ไม่มีใครกล้าออกมาตรวจสอบเพราะว่าอยู่ในช่วงที่มีการประกาศสถานการณ์ อยู่ในช่วงที่มีการประกาศเคอร์ฟิวนะครับ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้ประสานไปยังธนาคารเพื่อขอเข้าไปในพื้นที่ตรวจสอบวิถีกระสุนและกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบหาทิศทางการยิงและติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ